เจ้าลองพูดตามข้านะ อ้าม เอ้าเร็วเข้าสิ
แรกเริ่มเดิมทีศาลเจ้าไซโคโนมิยะนั้นไม่ได้อยู่บนเกาะวัตาซึมิแต่ตั้งอยู่ที่อื่นค่ะ แต่คนพวกนั้นกลับแย่งชิงมันไป แล้วก็สังหารเทพอสูรที่คอยปกป้องเกาะ ศาลเจ้าของเราจึงถูกทอดทิ้งค่ะ
พักนี้กองกำลังต่อต้านของพวกเรา มีโรคที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นด้วยครับ
หากเรื่องนี้เป็นความจริง การเจรจาครั้งนี้อาจเป็นกับดักก็ได้
ให้ตายสิมากันได้ไม่หยุดไม่หย่อน
คนที่อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายทั้งหมดในอินาซึมะ คือซิโยล่างั้นเหรอ
ก็เหมือนจะฉลาดขึ้นมาหน่อยไม่ใช่หรือยังไงกัน เป็นนักเดินทางที่น่ารำคาญซะจริง ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องถูกแผดเผาจนสิ้น
ตามข้ามาเลย
ปกป้องท่านคุโจไว้
ข้ายอมสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตระกูล จงดับสิ้น อัศนีพันลี้
พวกแกตระกูลคุโจ พวกแกร่วมมือกับฟาทุยยังไม่พอแย่งชิงทั้งเกาะวาตาซึมิไปจากพวกเรา และยังต้องการอะไรอีก
ปลายทางของการล่มสลายจะเป็นเช่นใด หากเรามีความพร้อม ก็คงไม่ต้องมีผู้เสียสละมากมายเช่นนี้ พักผ่อนเสียหน่อยเถอะ คำสัญญาแห่งท้องทะเล
ผู้ที่ยังอยู่เอ๋ยจงอย่าจมปลักกับความเจ็บปวด จงนำพาซึ่งชัยชนะ แล้วกลายเป็นความหวัง
เหตุใดทำไมเจ้าถึงกลับมาเผชิญหน้ากับข้า ทั้งๆที่รู้ว่าอาจกลับไปไม่ได้แล้วล่ะ อัศนีบาทพิพากษา บัดนี้ได้เวลาจมสู่ความมืดมิด
คงถึงเวลาแล้ว ความปรารถนาของตัวเธอนั้น จะสามารถเอาชนะเงาของเอลได้หรือเปล่า
ความเป็นนิรันดร์นั้นสามารถก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาได้ แต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยการทำลายความปรารถนาของผู้คนมากมาย จนท้ายที่สุดจิตใจนั้นก็ได้ว่างเปล่า <laughs>
วันที่อากาศดีแบบนี้นะอยากจะกินอะไรที่มันเผ็ดๆจังเลยละนะ
หลี่เย่กำลังเตรียมงานบูชาพระจันทร์กันอยู่เลยล่ะ ฉันอยากจะเข้าร่วมการแข่งขันเชฟยอดฝีมือของปีนี้ เพราะงั้นเลยอยากให้พวกเธอมาเป็นที่ปรึกษาด้านอาหารให้ฉันหน่อยได้ไหม
มีอาหารอย่างหนึ่งที่ฉันอยากให้เธอลองทำให้หน่อยนะ
มีผู้เข้าแข่งขันมากฝีมือถึง2 คน จะรังสรรค์อาหารออกมาแบบไหนกันนะ ฉันขอประกาศ เริ่มการแข่งขันเชฟยอดฝีมือแห่งหลี่เย่รอบชิงชนะเลิศณ บัดนี้